ยายลาวสิมาหยังน้อ โอ้ ลาวสิไปเบิ่งรถตลาดครับตอนนี้ ลาวมาแบบจอบมาครับ ลาวย้านคนเห็น ไปแล้วครับ มาครับ ย่างมาฮอดนี่แล้วก็มานั่งก่อนบ่จัก พักเซามีแฮงครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ อีกนิดหน่อยครับ รถจอดอยู่พุ้นครับ พุ้น รถตลาดครับ เข้าบ่ได้ครับ สายนี้มันมีแต่ป่าครับ ยายลาวย่างออกมาจากเฮือนแล้วครับ พุ้น พุ้นครับ นี่ครับ ครับ เป็นบ้านติดถนนอยู่ครับ แต่ว่ามันกะคนเฒ่าเนาะ ย่างยาก คนอีกผู้หนึ่งครับ ผู้หนึ่งไปเลือกอยู่พุ้นแหละครับ สองสาวครับอยู่นี่ ได้พักเซามีแฮงแล้วก็ลุกต่อครับ ไปนะครับ ไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งนะครับ คนที่มาขายของก็ต้องใจเย็นๆ นะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ นะครับ นี่นะครับ มาฮอดรถตลาดนะครับ รถตลาดเคลื่อนที่นะครับ เป็นเขตใกล้ๆ ชายแดนน้ำขุ่นเฮานะครับ นะครับ คุณยายพากันเลือกของอยู่ครับตอนนี้ เลือกเอา เลือกเอา นะครับ เป็นรถตลาดเคลื่อนที่นะครับ พี่น้องก็ได้กินย้อนรถคันนี้แหละครับ มาขายของให้พี่น้องได้กินนะครับ เลือกเอาครับนี่นะครับ มีหลายอย่างนะครับ ว่าสิเป็นอาหารสดของแห้งครับ ปลาทูเค็ม มาหยังก็มีเบิดครับนี่ มีครับ มีครบทุกอย่าง ทุกอย่างมีครบจบที่เดียวนะครับ บริการถึงที่
อะไรอะไรก็มี
นะครับ
ส่งถึงที่เลย
ขนาดปลาย่างปลาหยังก็ลงไปเบิดนะครับ ยายสองยายกำลังเลือกของนะครับ ยายแปง อันนี้ยายแปง อันนั้นยายปุ้ย อันยายปุ้ยนั่งเซามีแฮงอีกแล้วครับ รอบหนึ่ง แล้วนั่งเซามีแฮงแล้วครับ บ่แม่นว่าลาวไปไสเด้อ นั่งเซามีแฮงครับ ฟังพุ้นครับ ไปแล้วครับ ไปเบิ่งแล้วนั่งเซามีแฮง มาหาเลือกของแล้วก็เซามีแฮงก่อนนะ เลือกเอายายเอ้ยพุ้นน่ะ ต้องมีเพลงครับ ยายแก่ๆ หลานน้อย ผู้เฝ้าคอยเวลา โอ้ย เพลงดีแต่ว่าเพลงนี้
โอ้ย
นะครับ
เพลงก็ไป
นะครับ หน้านี่ครับ อีสานบ้านเฮา มาเบิ่งนะครับ นี่คือวิถีอีสานนะครับ นี่แหละครับ บ้านติดชายแดนนะครับ อำเภอน้ำขุ่นนะครับ ออกมาเขตนี้ก็เป็นทุ่งศรีอุดมนะครับ ใกล้ๆ กันนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วิดีโอยาววิดีโอนี้นะครับ ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ วิถีของคนอีสานเฮานะครับ ตลาดตะลี่ก็อยู่ไกลนะครับ ห่างจากหมู่บ้านเป็น 10 โล 20 โลนะครับ ไปบ่ได้ก็ต้องรอรถตลาดนะครับ รถตลาดกู้ชีวิตนะครับ คันนี้ ซอยพี่ซอยน้องสุหมองนะครับ สุบอนนะครับ นะครับ รถตลาดนะครับผม เห็นบ่ ซิมก่อนมาละ เมื่อย ย่างมาเมื่อยแฮง กินก่อนจั่งค่อยจ่าย <laughs> นะครับ นี่นะครับ ย่างมาเมื่อยแฮงนะครับ ก็สิออกจากเฮือนครับ มันสิถ่ายให้เบิ่งเฮือนใหม่นะครับ พุ้น พุ้น เข้าไปในหลืบพุ้นครับ พุ้น พุ้น อีกหลังหนึ่งนี่ ผู้เฒ่าอีกหนึ่ง เฮือนแม่ใหญ่แป้งนี่ แม่ใหญ่โพยนะครับ ย่างออกมาครับ เทื่อสิฮอดนะครับ รถก็เข้าไปบ่ได้นะครับ พี่น้อง จอดได้ข้างทางนี่ เห็นบ่ นะครับ ทาง ครับ วิดีโอยาวชุดนี้นะครับ ได้ถ่ายทำนะครับ กับปอหลี่ชาแนลนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพจของปอหลี่ชาแนลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ได้สร้างสรรค์วิดีโอดีๆ ให้กับพี่น้องนะครับ ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกันแล้วกันเด้อ ติดตามนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อกันไปนะครับ อันนี้เอาจัก 4 นาทีกว่าก็พอนะครับ ยายบอกว่าเอาบักอื้อให้แน่นะครับ ไปเลือกบักอื้อนะครับ คนไทยเอิ้นฟักทองนะครับ บ้านผมเอิ้นบักอื้อนะครับ บักอื้อ อันนี้ปลาทู เดี๋ยวมันทับกันนะครับ เสียงรถแล่นผ่าน โดนๆ รถสิแล่นผ่านคันหนึ่งนะครับ แต่ทางบักใหญ่นะครับ นี่นะครับ บักอื้อได้แล้วนะครับ ยายนั่นก็ได้บักแตงโม ถือจั่งซั่นนี่ตกลงแตกตะได้นั่น ถือขวดมานั่น บ่ต้องผ่าได้นั่นนะ ไปแล้วครับ ย่างเข้าไปส่งฮอดหม่องอีกนะครับ หลังจากซื้อของแล้วก็ย่างไปส่งฮอดหม่องครับ อ้าว นี่คือแม่ใหญ่แป้งนะครับ แม่ใหญ่โปยนะครับ บักอื้อ 20 ขนม 15 เป็น 35 ของยายเนี่ยบักแตงกะ 20 แต่ว่า 25 น่ะขาย 20 บาท อ้าว ลดราคาให้ โอเคครับ อ่ะ มื้อนี้นะครับ ช็อตนี้ขอส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่น แม่ยายว่าสวัสดีค่ะ เห็นบ่ สวัสดีค่ะ นั่น สวัสดีค่ะ เห็นบ่